ก่อนอื่นเลยนะคะการ์ตูนจะมาบอกข่าวดีนะคะ จะมาเชิญชวนทุกคนนะคะ ไปเที่ยวงาน Intercare Asia 2020 นะคะ เป็นงานแสดงสินค้าเพื่อสุขภาพนะคะ และความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุแบบครบวงจรเลยนะคะ จัดขึ้นที่ไบเทคบางนา วันที่ 15-17 ตุลาคม 2563 ฮ101 นะคะ ภายในงานนะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะคะ ฟรีตลอด 3 วันเลย ในคอนเซปต์วัยเก๋าไม่เหงาค่ะ อาทิโปรแกรมตรวจสุขภาพโดยโรงพยาบาลชั้นนำนะคะ เปิดตัวโครงการ Senior Complex เพื่อผู้สูงวัยนะคะ โดยกรมธนารักษ์ และมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมายนะคะ เช่นร้องเพลงและไทเก๊กค่ะ ซึ่งในวันที่ 17 ตุลาคม 2563 เวลา 4 โมงนะคะการ์ตูนนะคะก็จะไปสอนจัดสวนถาดขนาดย่อมด้วยนะคะทุกคน นี่ แบบนี้เลยนะคะ แล้วพบกันที่งานนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mikihome คลิปในวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำต้นไม้ 5 สายพันธุ์นะคะ ที่เป็นไม้แขวนและมีความย้อยระย้านะคะ ซึ่งต้นไม้ที่เราเลือกมาในวันนี้เนี่ยเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายดูแลง่าย แล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ต้นแรกนะคะที่เราจะมาแนะนำกันเป็นต้นที่ทุกคนนะคะ รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือต้นนี้เลยค่ะ นี่อันนี้นะคะเป็นต้นสายป่านดวงใจพันธุ์สีเขียวนะคะ ซึ่งสายป่านดวงใจเนี่ยเขาก็มีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์สีเขียว พันธุ์ด่างนะคะ แล้วก็พันธุ์ใบเงินเนาะซึ่งแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็สวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะคะหลักๆเลยนะ วิธีการดูแลเนี่ยให้ทุกคนนะคะใช้วัสดุปลูกที่โปร่งนะ อย่างเช่น เป็นดินแคคตัสที่ผสมหินภูเขาไฟ เพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ลงไปนะคะ ก็จะทำให้ต้นนี้เนี่ยเขางอกงามแล้วก็ไม่เน่าง่ายนะคะ เพราะว่าต้นนี้เนี่ยเขาจะมีหัวอยู่ด้านในกระถางนะ ถ้าสมมติว่าทุกคนใช้ดินที่อัดแน่นเกินไปนะคะ ก็มีโอกาสทำให้ต้นสายป่านดวงใจเนี่ยเขาเน่าแล้วก็ตายได้ในที่สุดนะคะ ซึ่งทั้ง 3 สายพันธุ์นะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์เขียวพันธุ์ด่างแล้วก็พันธุ์ใบเงินนะคะ จะเป็นไม้ที่ยาวลงมาย้อยระย้าแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะ ก็แขวนให้มีลักษณะกระถางที่โปร่งๆเนาะเวลารดน้ำเนี่ยก็น้ำไหลออกมาแบบรวดเร็วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ ต้นนี้เนี่ยเขาก็จะชอบมากๆเลยค่ะ สายป่านดวงใจนะคะ ต้นถัดมานะคะเป็นต้นไม้สุดฮิตที่ทุกบ้านเนี่ยน่าจะมีนะคะเราเนี่ยแนะนำให้ทุกคนเอามาลองใส่กระถางแขวนนะคะก็จะสวยเช่นกันนะคะนั่นก็คือพืชตระกูลพลูด่างนั่นเองนะคะ ตระกูลพลูด่างเนี่ยเขามีแบบหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็น ใบสีนีออนนะคะพลูด่างหินอ่อนราชินีพลูด่างใบทั่วไปนะคะรวมไปถึงพลูบราซิลอะไรต่างๆแบบนี้ด้วยนะคะต้นไม้เหล่านี้เนี่ยเขาสามารถเอามาใส่กระถางแขวนทำให้มีความย้อยระย้าแล้วก็สวยมากๆนะคะอย่างเช่นต้นนี้นะคะเราเนี่ยก็ใช้กระถางเดิมนะที่ซื้อมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาเนี่ย ยาวลงมาเรื่อยๆนะเมื่อเขามีอายุมากขึ้นแล้วเราไม่ไปตัดเขานะคะเขาก็จะมีลำต้นที่ยาวและสวยแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งพืชตระกูลพลูนะคะ วัสดุปลูกที่ใช้เนี่ยเราแนะนำเป็นมะพร้าวสับนะคะก็วิธีใช้ก็คือให้แช่มะพร้าวสับก่อนใช้งานนะจะทำให้มะพร้าวสับเนี่ยอุ้มน้ำนะคะส่วนการขยายพันธุ์นะก็ง่ายเช่นกันนะคะเพียงแค่ทุกคนตัดตามข้อที่มีรากยาวออกมานะคะแล้วก็เอาไปปักในมะพร้าวนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการขยายพันธุ์สำหรับพืชตระกูลพลูนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะพืชตระกูลพลูนะคะสามารถเอาไปใส่น้ำนะคะแล้วก็ปลูกในแจกันสวยๆได้อีกเลยด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นต้นพลูที่เรานะคะเอามาใส่กระถางไว้แบบตั้งไว้นะคะให้ความย้อยระย้าตรงเนี้ยนะคะ ย้อยลงมาบริเวณชั้นวางนะก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะที่สวยมากๆเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ต้นที่3นะคะต้นนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะแต่ว่าต้นนี้เป็นต้นที่ขยายพันธุ์ง่ายแล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะนั่นก็คือต้นนี้เลยอันนี้นะคะคือต้นโฮย่านะคะซึ่งวิธีการดูแลของเขาเนี่ยไม่มีอะไรที่ง่ายไปกว่านี้อีกแล้วนะคะทุกคนจะเห็นว่าลักษณะใบของเขาเนี่ยคล้ายๆสายป่านดวงใจเลยใช่ไหมคะแต่วิธีการเลี้ยงของเขาง่ายกว่านะคะเนื่องจากว่าตัวก้านของเขาเนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ซึ่งต่างจากต้นสายป่านดวงใจเนาะเวลาโอกาสเน่าเนี่ยของสายป่านดวงใจเนี่ยจะมีมากกว่าต้นนี้นะคะวิธีการปลูกต้นนี้นะคะก็ง่ายมากๆนะคะใช้มะพร้าวสับล้วนนะคะเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามาอัดไว้ในกระถางนะแล้วก็ปลูกต้นนี้นะคะเราก็จะผสมปุ๋ยออสโมโคสละลายช้าเนี่ยลงไปนิดหน่อยนะคะทำให้เขาเนี่ยมีความงามแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะคะนอกจากที่เลี้ยงในมะพร้าวแล้ว เราก็ยังเอามาทดลองในการปลูกไว้ในน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวให้ทุกคนดูกัน ถ้าสมมติว่าแบบบ้านไหนนะคะที่มีโซนที่เป็นชายคานะคะเราก็แนะนำให้เอาต้นนี้เนี่ยไปแขวนนะ คือสวยมากๆ อารมณ์คล้ายๆแบบ ม่านมูลี่เนาะเวลาที่เขาห้อยระย้าลงมาเนี่ยสวยมากๆนะคะ เขาก็จะยาวลงมาเรื่อยๆ แบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งต้นที่เราชอบมากๆนะคะ ใช้แดดแบบรำไรไปจนถึงแสงน้อยก็สามารถอยู่ได้นะคะ กิ๊บเก๋มากๆกับต้นโฮย่าค่ะ ต้นถัดมานะคะเป็นพืชที่มีมายาวนานหลายสิบปีแล้วค่ะ นั่นก็คือพืชตระกูลเดฟนั่นเองนะคะ ต้นเดฟเนี่ยเป็นต้นที่เลี้ยงง่ายนะคะ ถ้าเราเข้าใจเขาเนาะ ต้นเดฟนะคะเป็นต้นที่มีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเดฟใบเขียวใบแอปเปิลเดฟใบด่าง เดฟกระดุมเดฟหัวใจนะคะ พืชเหล่านี้นะคะ เลี้ยงคล้ายคลึงกัน เขาจะมีความแบบห้อยย้อยระย้าลงมาแบบนี้เลยนะคะ วิธีการปลูกเลี้ยงก็คือคล้ายๆโฮย่าเลยค่ะทุกคนก็คือใช้มะพร้าวนั่นเองนะคะ ใช้มะพร้าวสับหรือเป็นมะพร้าวชิ้นๆนะคะ ใหญ่ๆเอามาปลูกกับเจ้าพวกนี้นะคะ เพราะว่าตัวรากของเขานะคะ จะไปพันรอบๆมะพร้าวเนาะก็ยึดเกาะแล้วก็กลายเป็นเดฟในที่สุดนะคะ น่ารักมากๆ ถ้าเกิดแขวนนะคะ ก็จะมีความกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะ ซึ่งต้นเดฟเนี่ยเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะพบปัญหาเช่นนี้นะคะ ก็คือมีใบเหลืองใช่ไหมคะ การมีใบเหลืองนะคะ ก็ลองสังเกตจากความชื้นดูนะคะ ถ้าชื้นมากไปแต่ไม่ได้แสงเลย อันนั้นนะก็จะมีโอกาสเหลืองได้เช่นกันนะคะ วิธีการดูแลนะคะ ก็แนะนำให้ใช้มะพร้าวชิ้นใหญ่ๆเนาะในการปลูกพืชตระกูลเดฟนะคะ แล้วก็รดน้ำเนี่ยอาจจะเว้นช่วงบ้างนะคะ ถ้าเกิดชื้นไปเดฟก็มีโอกาสที่จะเน่าได้นะคะ แล้วก็ให้แสงรำไรจะเหมาะกับพืชตระกูลเดฟมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นต้นที่ฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือต้นนี้เลย ต้นนี้นะคะคือต้นโตเกียวสโนว์นั่นเองนะคะ เอกลักษณ์เด่นของเขานะคะ ก็คือเขาจะมี ใบอ่อนที่เป็นสีชมพูนะคะ ต้นนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าทุกคนเลี้ยงในที่ที่ร่มนะคะ เขาก็จะเป็นแบบออกแนวขาวๆนะ แต่ถ้าได้แสงเพียงพอนะคะ เขาก็จะมีปลายใบที่เป็นสีชมพูเนาะสวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะเนี่ยก็คล้ายๆตีนตุ๊กแกเหมือนกันเนาะเขาชื่อว่าโตเกียวสโนว์นะคะ วิธีการเลี้ยงของเรานะคะ เราจะใช้มะพร้าวสับนะคะจำนวนหนึ่งนะคะ ประมาณแบบ 50-50 นะคะ ผสมกับดินใบก้ามปูหมักนะคะ ก็เอามาปลูกต้นนี้นะคะ น่ารักมากๆนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ของเขานะก็คือเอาไป ชำต่อได้เลยนะคะ โดยใช้แกบดำนะ ก็คล้ายๆกับตีนตุ๊กแกเลย เดี๋ยวไว้เราจะทดลองแล้วก็จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งต้นโตเกียวสโนว์นะคะ เขาก็เป็นต้นไม้ที่แอบแบบออกแนวเลื้อยนะ แต่เราเนี่ยเอามาใส่กระถางให้เขาห้อยๆย้อยๆลงมาแบบนี้นะคะ เราคิดว่าเป็นแบบอีกหนึ่งไอเดียเนาะที่สวยมากๆเลยนะคะ นอกจากโตเกียวสโนว์ที่ฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้แล้วนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งต้นที่อยากจะมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นนี้เนี่ยคือต้นGolden River นะคะ ชื่อประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อไว้ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้นนี้เนี่ยเขาจะคล้ายๆโตเกียวสโนว์เลยนะคะทุกคน แต่ว่าปลายใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีส้มนั่นเองนะคะ ซึ่งโตเกียวสโนว์เนี่ยจะเป็นสีชมพูเนาะ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยจะเป็นปลายใบสีส้มเหลืองๆนะคะ ทั้งโตเกียวสโนว์และต้นนี้นะคะ ก็ต้องมีแสงแดดที่เพียงพอนะคะ เขาถึงจะมีสีที่สวยนะ ซึ่งวัสดุปลูกที่ใช้เนี่ยก็คล้ายคลึงการเลี้ยงเหมือนกันเลยนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาแชร์อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้สำหรับแขวนนะคะทุกคน อันดับแรกเลยนะคะที่เป็นที่ฮอตฮิตนะคะ แล้วก็มีทั่วๆไปเนาะเวลาซื้อต้นไม้จะได้มานั่นก็คือลวดสำหรับแขวนนั่นเองนะคะ เขาก็จะติดกับกระถางมาให้เลย อันนี้เนี่ยราคาก็จะย่อมเยานะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้แบบทนสุดๆเลยนะคะ จากลวดนะคะที่เราได้แนะนำไปเนาะโอกาสขึ้นสนิมมันมีนะคะ เราก็เลยอยากจะแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ นั่นก็คือเป็นที่แขวนเป็นแบบพลาสติกนะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีหลากหลายสีด้วยกันนะคะ แบบสีน้ำตาลสีขาว ทุกคนก็เลือกให้เข้ากับกระถางเนาะซึ่งวิธีการใช้งานง่ายมากค่ะทุกคน มันจะเป็นตัวล็อกแบบนี้นะคะ ให้เราเนี่ยไปหากระถางที่เขามีขอบแง่งแบบนี้มานะคะ ก็สามารถติดได้ง่าย ๆเลยแบบนี้ก็จะใช้แขวนได้เลยนะคะ ใช้งานได้ดีมาก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีราคาที่แพงกว่าลวดขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ต่อมายังมีอีกนะคะ ยังไม่หมด ก็คือเป็นพวก เรียกว่าฉลอมไม้สานหวายต่างๆนะคะ อันนี้เขาก็จะมีการออกแบบไอเดียต่างๆเนี่ยมามากมายนะคะ ต้องลองไปหากันดูนะ วัสดุอันนี้เนี่ยก็ใช้งานได้ทนทานนะคะ แล้วก็สวยงามดีค่ะ แต่ว่าเมื่อใช้ไปนานๆเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของเชื้อราแล้วก็การผุพังนะคะ สุดท้ายนะคะจะเป็นอีกหนึ่งอันที่อยากจะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คืออันนี้เลย อันนี้เรียกว่ามาคราเม่นะคะ เป็นลักษณะของเชือกถักเนาะซึ่งเขาจะมีหลากหลายแบบด้วยกันนะคะ ลองเข้าไปเลือกชมกันได้นะคะ ที่ร้านที่เขาขายต้นไม้เนี่ยเขาก็จะมีแบบนี้ขายด้วยนะ เป็นเชือกนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยเอาไปแขวนตามมุมต่างๆของบ้านนะคะ จะมีความแบบน่ารักดูแบบ Pinterest มากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็หมดแล้วนะกับ 5 ต้นไม้ที่เรานำมาฝากทุกคนกันนะคะ มีความแบบย้อยระย้าเนาะใส่กระถางก็สวย หรือตั้งสวยๆก็ได้นะคะ รวมไปถึงเหล่าอุปกรณ์การแขวนต่างๆนะคะ ที่เอามาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย